สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเมื่อคืนนี้ก็มีการยกเลิกนะครับมินิคอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนื่องจากว่าฝนตกนะครับทางในห้างโจกับผู้จัดนะครับเพิ่นก็ได้ยกเลิกนะครับว่าฝนตกหนักบ่สามารถเล่นได้นะครับเนื่องจากฝนตกแล้วก็ได้มีการยกเลิกมินิคอนเสิร์ตนะครับก็เลยได้มีคลิปนี้ให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้หัวม่วนกันนะครับอุ๋งอิ๋งลิงน้อยเพิ่นก็ได้เว้าหยอกพ่อนนท์เพิ่นนะครับว่าพ่อนนท์เพิ่นเช็คซาวด์นี่แหละเฮ็ดให้ฝนตกเพิ่นว่าเฮ็ดให้เล่นบ่ได้ทั้งพ่อนนท์เพิ่นก็ว่ามื้อเช็คซาวด์นั่นมันผ่านมาแล้วฝนมันตกแล้วเพิ่นว่า ลูกสาวเพิ่นก็ว่ามันมีเสื้อสายอยู่เพิ่นว่ามันเลยมาตกมื้อนี้อีกทางด้านพ่อนนท์เพิ่นก็หัวเราะถูกใจหลายนะครับว่าลูกสาวว่าอัน ย้อนพ่อนนท์นี่ล่ะเพิ่นว่าหัวเราะว่าซั่นนะครับพี่น้อง ครับพี่น้องคลิปนี้ก็ขำๆม่วนๆนะครับพ่อกับลูกเพิ่นเว้าหยอกกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเครดิตภาพจากช่องใหญ่เลยนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับช่องเสี่ยนนท์ลำเพลิน Official นะครับหรือเสี่ยนนท์เสี่ยวบอสโจลำเพลิน Official นะครับ
ลาบอกแล้วว่าอย่าให้พ่อนนท์เช็คซาวด์หมูสุดน่ะ
บอกมือนี้พ่อนนท์เช็คซาวด์อีกติ
พอจะเสือสายมันอยู่ในหันไง มันก็เลยมามือนี่เมื่อวานนั่นมันตกบ่ได้มันตกทำเขาบ่ได้เพราะว่าเขาเล่นอยู่ในผับมันบ่
อ๋อ โอ
ในร้านเรามันก็เลยประกาศตัว
้ เมื่อมืออื่นมือเฮืออยู่ในผับเบิดแล้วบัดนี้ นี่อยู่ในผับเบิดแล้วล่ะก็แจ้งนะ
เออ
เป็นน้ำพ่อนนท์แม่นบ่
เป็นหวานพ่อนนท์นั่นล่ะพ่อจูพ่อจู
อืม อุ๋งอิงบอก
ปีนี้สาวหน่อยบ่หมุมฝนดอกลาว่ะ
อุ๋งอิงบอกมาแล้วนะครับวันนี้ยกเลิกก็เพราะอะไรยังไงฝนก็คือส่วนฝนนะครับแต่ว่าคือสรุปว่าพ่อพ่อพ่อนนท์ใช่ไหม พ่อพ่อนนท์เช็คซาวมาตั้งแต่วันนั้นใช่ไหมให้มันเบิดมือนี้เด้อ พ่อนนท์เสียพ่อนนท์ก็ได้
ฮะ ฮะ ยกเลิกแล้วป้าเมื่อ พี่หมอนยกเลิกแล้ว อะไรได้บ๊ายบาย ยกเลิกแล้วยังวะ บัว
เดี๋ยวเด้อไอ้ใจเย็นเด้อ โออยู่เด้อ โอ้ยหาเลาะเด้อ
อ่ะอ่ะจับโทรศัพท์ไปเนี่ย บอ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  สิไปแล้ว มีธุระ มีธุระ
มีธุระพะนะ มี
โอ้ยแม่กางเกงหลาเปื่อนหักหัก
พันขึ้นมาเอาผมมาพันขาขึ้นก่อนลูก
กลับบ้าน ลาบอกแล้วว่าจะให้พ่อนนท์เช็คเช้าหมูซื้นน่ะ
<laughs>
อะไรนะ
บ่จ้ะเสื้อสายมันอยู่ในหันไง มันก็เลยมามื้อนี้มื้อวานนั่นมันตกบ่ได้มันตกห้ามเฮาบ่ได้เพราะว่าเฮาเล่นอยู่ในผับมันบ่ในร้านเรามันก็เลยบ่กล้าตก บ่เทื่อมัน
เขาเช็คเช้าเราถามป่ะ
บ่บ่พออย่าสิ
เดี๋ยวพ่อพ่อตีกลอง
บ่อย่าตี มันบ่แม่นแต่ฝนล่ะมรสุมพู้นล่ะบัดนี้
เฮ็ดจังใดก็เฮ็ดบ่เฮ็ดเฮ็ดจังใดที่บ้านฝนมันค่อยอีเซาตกก็ว่า
พ่ออย่าตีล่ะบอกว่าอย่าตีกลองนะพ่อตีกลองขนาดพ่อร้องเพลงฝนยังตกปานนี้
ฝนมันตีกลองดิ
ตีกลองอุ้ยสึนามิคักๆ
<laughs>
เราอยู่ไกลทะเลมากอยู่นะ ถ้าสึนามิมานี่คุณไม่มีใครรอดแล้วนะบนประเทศนี้น่ะ
<laughs> ลาก็เลยบอกว่าพ่อน่ะอยู่ซื่อๆอย่าเฮ็ดหยัง
อ๋อถ่ายถ่ายคลิปที่ที่นี่ก็ดีแล้วแม่นบ่
แม่น
อ๋อนี่ได้รับ
พออยู่น้ำลาดีลาสิ
อืม
ซื้อสิ
ให้พ่อถ่ายคลิปซื่อๆบ่ให้พ่อเฮ็ดอิหยังเปลี่ยนถ่านไหมได้อยู่แม่นบ่
บ่ได้
เอ้าผู้ใดเปลี่ยนให้ซั่นยามถ่านเบิดอะ
ก็อามอนนั่นดิ
อะมอนแท้มันมีเสียงมีแต่มีแต่พ่อเปลี่ยนไปทุกอย่างแหม
นั่นอานอดนั่นดิ
เออ
เอออานอตหาเปลี่ยนทันไหมเด้ออย่าให้พออย่าให้พอนนเปลี่ยน
เออ อืมแล้วฝนที่ตก
ฝนที่ตก
หน้าที่ คนคนมีหน้าที่ทำบักหลายเป็นหยังคือบ่เฮ็ดอยากรู้คือกัน
เออเป็นหยังคือปล่อยให้พอนนเซ็กซ่า
แม่ มื้อนั้นคือปล่อยให้ฝนนเซ็กซาวคือบ่ถ่ายลาเซ็กเอง
อ่า เออเป็นหยังคือบ่รับผิดชอบ
แต่พอฝนมันตกมื้อ
แล้ว
คือบ่รับผิดชอบต่อหน้าที่
มื้อนี้ได้พ่อวัดเฮ็ดอิหยังจักอย่างได้มื้อน่ะมันตกแล้วมันหมายความว่าไง
ก็ยังว่ายังมีเสื้อสายมื้อนั้นอยู่เด้
<laughs> มื้อวานมันคือว่าตกซั่นน่ะ
เอาก็มันบ่ตกกันก็เฮาบ่ได้แสดงอยู่นี่เนาะ
อื
ว่านี่เขาอยู่ในผับ
ม
แม่นมันก็เลยบ่มีทางตกห้ามเฮาได้
จิบ่ได้เช็คเช้าแก้ให้มันหายไล่ฝนไปเลยบ่บัดนี้
โอ้ยอย่าอย่าเถอะ
เอาที่ลาวานแหม
ไปเฮ็ดแนวนั้นแฮ่งสึนามิมาคัก
ติ
ต้องในพอรถแกบ้นไปเนี่ย เด็กเศร้าไหม
<laughs>
โอ้ยอย่าอย่า
โอ้ยว่าสิแจ้งเกิดบ่ได้เกิดดอก